สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมารีวิวเจ้าครีมกันแดดตัวนี้นะครับ Centella นะครับ Centella ยี่ห้อนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ สอง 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 สามร้อย บาทนะครับ เพราะว่าทำไมถึงมารีวิว เพราะว่ายี่ห้อ Derma B มันหมดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นของของน่าจะของเกาหลีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเจ้านายเขาซื้อมาใช้นะครับ แล้วผมจะลองทาอย่างละครึ่งหน้าให้คุณผู้ชมได้ดูนะอ่ะมาดูด้วยความรวดเร็วเพราะเดี๋ยวจะรีบออกไปธุระ มันหมดแล้ว จริงๆครีมกันแดดที่ผมใช้มานะ ถ้าสำหรับผู้ชายนะครับ ผมชอบไอ้ตัวเนี้ยมากที่สุดนะครับ ก็คือตัว Derma B นะครับ ถือว่าโอเคอะ ถ้าเทียบกับตัวนีวงนีเวียอะไรเงี้ยนีเวียก็ดีครับซึมซาบเร็วแต่ว่าปัญหาเขาคือการควบคุมความมันเขาทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ดูว่าเธอในกล่อง
อันนี้ <laughs> คือทาด้านนี้ไปแล้วนะครับของ Derma B นะครับ เดี๋ยวทีนี้มาลองของตัว Centella นะครับ ตัว Centella ตัวนี้จุฑาทวยเขาบอกว่า มันใช้ดีนะมันกันแดดดี ผมก็ไม่รู้เขาวัดตรงไหนนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเวลามันจะมีปัญหาเวลาคุณผู้ชมล้างออกนะครับ มันจะ มันจะอะไรนะ มันเหมือนเป็นแผ่นแผ่นฟิล์มบางเคลือบ มันอาจจะเป็นอะไรนะ
เหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบว่ากันน้ำกันเหงื่อระหว่างวัน
อ่ากันน้ำกันแดด physical อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผิวหน้าผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ของผมมันอาจจะดูกระด้างดูแบบดูดิทาแค่นี้ยังวอกเลยอะโอ้โหฉันว่าข้างนี้ฉันวอกแน่เลยวะมันมี บี บีครีมไหม
เธอทาเยอะไปปะเนี่ย
ประมาณขนาดนี้นะคุณผู้ชม <laughs> เออมันก็จะดูตลกตลกนิดนึงนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเออมันมี บี บีครีมไหม
แต่ถ้าทาหน้าฉันอะคือพอดี
อ๋อทาหน้าเออเพราะว่าจุฑาทวยขาวๆนะครับ อย่างนี้คือผมดำมันเลยดูวอกนะครับ วันนี้ผมว่าผมตลกแน่นอนอ่ะ
อ้วน
เดินไปอ่ะ
ไม่ได้บอก เทา
<laughs> เออมันเทาเลยอ่ะอย่าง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 ที่บอกนะครับ ไอผิวสัมผัสมันจะดูเขาเรียกหนืดๆอ่ะ มันทามันมันจะไม่ลื่นเท่ากับของตัว
อืม
Derma B นะครับ ตัวนี้มันจะแบบหนืดๆมันจะทายากนิดหนึ่งนะครับ ผู้หญิงชอบไหม texture แบบนี้
ก็ได้ก็โอเค
อ่า ผู้หญิงก็ก็ได้ก็โอเค แต่ ระหว่างสองสองสองยี่ห้อนี้ Derma B กับ
คือถ้าเน้นแบบว่าทาอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยก็ตัวนี้
อ่า อ่า อันนี้เน้นทาอยู่ในบ้าน
แต่ถ้าตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบเผื่อแต่งหน้าอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเผื่อแต่งหน้าที่อื่นเพราะมันเหมือนมันมี บี บีครีมอะ วันนี้โอ้โหกูตลกแน่เลย เดินไปทั้งตลาดนี่ คุณผู้ชมดูก็ดูก็น่าจะรู้นะมันตลกขนาดไหน คือหน้าคือน่าจะดีกว่า
อ่ะหรือว่าหรือว่าจะเอาหน้าฉันทา
ทาได้บล่า อ่ะเธอทาเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอข้างล่าง
สว่างจังอะ
เพราะเดี๋ยว ไอ้ เข้ากล้องมันจะ drop ลงนิดหนึ่งแล้วมันจะ crop ภาพด้วยใกล้ๆขึ้น
เหรอ
เออฉะนั้นยืนห่างไปนิดก็ได้
อ๋อ ร่วงอะ เนี่ยแต่ถ้าผิวฉันก็จะโอเคพอดี
เออ
ใช่ไหม
ดูผิวฉันดิ เหี้ย เออมันน่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงอะแหละ
คือมันเหมาะกับหน้าผู้หญิง
เอออันนี้ผมทาแป้งบางๆไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมันก็น่าเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ แต่ยังไงมันก็ยังดูดำกว่าผู้หญิงอะแต่ว่าถ้าความหล่อเนี่ยโอเคเราหล่อเรายอมรับ
จริงๆแล้วเนื้อมันเหนื่อยก็จริงนะแต่มันเกลี่ยง่ายมันไม่เป็นคราบคือฉันก็ชอบแต่ว่า
ทำไมฉัน
เวลาล้างหน้ามันจะล้างออกยากนิดนึง
อ่า ทำไมฉันแบบมันราทามันหนืดนักวะต้องทาคอด้วย
เอาไม่งั้นหน้าคอมันก็
เนาะโอเค
หน้าหน้าขาวคอดำเลย
เออ แต่ฉันขาวไปครึ่งซีกแล้ว
เนี่ยต้องทาด้วย จริงๆอะถ้ามันเป็นตัวจะทาเป็นตัวของไอ้บานาน่าโบ๊ทอะสำหรับทาตัวใช่ไหม
อืม อืม
แต่ถ้าอย่างเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องทาแป้งให้หน้ากับคอมันเท่ากัน
อืม
แล้วเวลาทาก็ต้องปาดขึ้น อย่าปาดลง ไม่งั้นเดี๋ยวคอมันจะเหี่ยวอืมโอเค
อ่า
ทำไมเป็นเงาข้างหลังด้วยอ้วน
อ่ามันมีไฟไง
อ๋อ
อ่าสำหรับวันนี้คงเพียงพอแค่นี้แล้วนะครับน่าจะเป็น guideline ให้กับคุณผู้ชมนะครับ
อืม
ที่จะเลือก <laughs> ที่ที่จะเลือกอ่าครีมกันแดดสักยี่ห้อหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมเอามาให้เปรียบเทียบให้ดูสองยี่ห้อนะก็คือตัว Derma B นะครับตัว Centella นะครับต้องต้องต้องปิดไฟนิดนึงใครชอบใครสนใจไปหาซื้อได้เลยนะครับถ้าผมหาลิงก์ได้เดี๋ยวผมเอามาแปะไว้ข้างล่างนะครับคุณผู้ชมก็ไปกดซื้อได้เลยสำหรับวันนี้เพียงพอแล้วบ๊ายบาย